สำหรับญาติชาวไทยนะครับที่ลองมาจากขั้นที่ ยี่สิบแปด ขั้นนี้เป็นขั้นที่ สี่สิบ นะครับ เป็นการลอง ข้อที่ สิบสี่ นะครับ มีลำดับครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อยากให้นึกถึงลำดับของการพัฒนาของญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ลำดับการพัฒนาของประเทศจีนนะครับ ลำดับการพัฒนาของสิงคโปร์นะครับ อยากให้นึกถึงว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีลำดับมีขั้นตอนของมันนะครับ ซึ่ง ผมเองนะครับก็มีมีคนมาบอกว่าดามทำวิดีโออะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย พี่ๆน้องครับ มันคือการที่ ที่ญาติได้ไปลองมันคืออะไรครับ มันคือลำดับประสบการณ์ครับ ผมทำวิดีโอทั้งหมดครับ ที่ผมบอกว่ามันคือ Big Data ที่อยากให้ญาติชาวไทยเนี่ยไปลองเอง คืออยากให้มองว่าเราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิตมาเนี่ยผลเป็นยังไงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาลองมาตามลำดับนี้เนี่ยมันมากเท่ากับ เรียนป หนึ่งหรือเปล่านะครับ มันน้อยกว่าเยอะนะครับ อยากให้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมญาติถึงถึงบางคนถึงบอกว่าไม่เห็นรู้เรื่อง ก็ผมบอกแล้วว่ามันมันไม่ใช่วิดีโอสนุกที่จะเหมือนมันเหมือนกับ ไอ้การเล่าเรื่องบางอย่าง การแคสเกมอะไรพวกนี้มันไม่เหมือนกันครับ แต่มันจะต้องมาฟังซ้ำมาจดมาลองนะครับ เพื่อให้พวกเราลองเห็นว่าถ้าเกิดว่าผมบอกว่าจะพัฒนาอะไรให้เริ่มที่การพัฒนาคนเนี่ยลองมาดูลำดับที่ผมออกแบบไว้ประมาณนี้นะครับ ผมบอกว่าจุดที่หนึ่ง สิบสี่จุดหนึ่งเนี่ยคนเราต้องเริ่มจากอารมณ์ดีก่อน ท่านคิดยังไงครับ จากอารมณ์ดีเสร็จแล้วเนี่ยพุ่งเป้าไปที่คิดดีพูดดีทำดี ให้ติดเป็นนิสัย ทั้งอารมณ์ดีและคิดดีพูดดีทำดีติดเป็นนิสัยแล้วนะครับ จากนั้นครับมีนิสัยที่จะยกระดับพลังดี และความพร้อมที่จะดียิ่งขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่อง จากนั้นครับการที่เราอยู่กับใครบางคนเนี่ยด้วยพฤติกรรม และนิสัยของคนเนี่ยบางครั้งครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเจริญงอกงามขึ้นมาได้ เพราะบางคนมีลักษณะของการที่เป็นเด็กที่รอ เป็นเด็กที่พร้อมจะทิ้งตัว พร้อมที่จะประมาท มีเงินเนี่ยพร้อมที่จะทำให้เงินเนี่ยหายไปทั้งหมดได้นะครับ การที่เราฉลาดเลือกร่วมพัฒนาไปตามลำดับกับบางคนเนี่ยจะดีขึ้นได้ง่ายกว่า และ ขั้นที่ห้าครับ สิบสี่จุดห้า การระเบิดจากภายใน มันเป็นเรื่องของจิตครับ ตัวแรกก็คือจิตไม่ส่งออก การที่ ผมเนี่ยไปนั่งดูทีวีทั้งวันเนี่ยอย่างสนุก มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ การที่จิตไม่ส่งออกเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยท่านสอนยังไงครับ การที่หันมาสนใจใส่ใจตัวเราเองนะครับ จิตเนี่ยมันติดเสพนะครับ การที่เราจะพัฒนาระดับการเสพของจิตเนี่ยให้ไปเสพในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่จะเป็นผลดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะดีไหมนะครับ แล้วการฉลาดนำใจไปจับไปวาง ทุกวันนี้นะครับ คือผมเองเนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์ครับ มีคนที่มีปัญหาในชีวิต ผมก็นั่งฟัง นั่งงงว่าเฮ้ยแล้วเขาจะเอาตัวเองไปคิดไปทำแบบนั้นทำไม ตอนนี้ผมก็ เลิกงงแล้วครับว่ามันอยู่ที่ เราไปจับมันทำไมไปคิดถึงมันทำไมนะครับผมจะไปคิดถึงไปวิเคราะห์ก็ได้ว่าต่อไปเนี่ยจะเกิดสงครามในยูเครนนะต่อไปจะมีข้อขัดแย้ง ในฝั่งของ ประเทศที่ใกล้ๆกับน้ำมันนะอะไรประมาณนี้นะครับจะเกิดในฝั่งของ ทะเลจีนใต้ด้วยนะมันจะนำไปสู่สงครามนะครับคือเราจะเอาจิตไปจับตรงนั้นก็ได้หรือเราจะมาจับตรงที่ว่าอืมเราเริ่มสร้างแบบอย่างที่ดีของคนที่เริ่มจากมีอารมณ์ดีไปคิดดีพูดดีทำดีให้ติดเป็นนิสัยไปยกระดับพลังดีและความพร้อมที่จะดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปร่วมกับบางคนสร้างแบบอย่างที่ดีแล้ว ไปเจาะไปเจาะไปสร้างประสบการณ์ดีๆไปออกแบบการดื่มด่ำลึกซึ้งกับการระเบิดจากภายในขึ้นมาโอ้โหญาติๆครับ อยากให้ไปลองครับแล้วเรามาเริ่มมาเริ่มสิ่งที่มันเป็นลำดับและไม่งงไปด้วยกันเราจะเริ่มจากการประชุมกันเราจะวางว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะร่วมกันพัฒนามีอะไรบ้างหลังจากพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปต่อกันยังไงบ้างเราจะมีการยืดหยุ่นเราจะมีการปรับแผนร่วมกันไปครับจะงงก็ได้จะไม่งงก็ได้ฝากด้วยนะครับ